สวัสดีครับ วันนี้พามาดูกำไลข้อมือตะปูนะครับ อันนี้คือลูกค้าสั่งทำเลย รู้อยู่แล้วว่าเป็นทอง 18K นะครับ แล้วก็เช็คเปอร์เซ็นต์เบื้องต้นให้ลูกค้าดูแล้วที่ชิ้นงาน ก็ออกมา 75% เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับว่าหลังหลอมจะได้เปอร์เซ็นต์ที่ 75 ไหม หรือว่าจะลดลงสักนิดนึงนะครับ แต่เบื้องต้นผมประเมินราคาให้ลูกค้าก่อนแล้ว อยู่ที่ตั้งแต่ประมาณ 111,000 นะครับ น้ำหนักอันนี้ประมาณ 3 บาท 45.17 กรัมนะครับ โดยประมาณก่อนหลอมนะครับ เดี๋ยวไปหลอมแล้วก็มาเช็คเปอร์เซ็นต์กันอีกครั้งหนึ่ง หลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้เวลาเช็คประมาณ 45 วินาทีต่อชิ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่ได้ เช็คเปอร์เซ็นต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังหลอม drop ไปนิดนึงนะครับ เหลือ 74% หลังหลอม 45.13 นะครับ เรียบร้อยนะครับ คิดราคานะครับ ราคาทองวันนี้นะครับ 51,550 นะครับ ของเราใช้ราคาทองสมาคมนะครับ เป็นราคาทองคำแท่งตามประกาศณปัจจุบันเป็นตัวตั้งซื้อนะครับ คูณด้วย 0.0656 นะครับ คูณด้วย 74% ราคาต่อกรัมจะอยู่ที่ 2,502 บาท น้ำหนัก 45.13 นะครับ เป็นเงิน 112,915 บาทนะครับสำหรับกำไลตะปูทอง 75% นะครับกำไลตะปู 18K แล้วก็ยอดนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีหักค่าบริการ ไม่ได้มีหักค่าหลอมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากครับ